BMW M3 F แปดสิบ ปี สองพันสิบสาม รถย้ายสมบูรณ์ทุกจุด สีขาว Alpine White ไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ครอบกระจกข้างคาร์บอน และหลังคาคาร์บอน ล้อ สี่สามเจ็ด เอ็ม ขอบ สิบเก้า จับคู่กับยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส คันนี้ถูกอัปเกรดระบบเบรก เปลี่ยนสายเบรกถัก Hell Performance และผ้าเบรก Ferodo ไฟท้ายถูกเปลี่ยนเป็นของตัว แอล ซี ไอ ส่วนท่อไอเสีย เอ็ม สาม เครื่องยนต์ เอส ห้าสิบห้า Twin Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch เจ็ด สปีด ภายในหนัง Black Merino และคาร์บอนก็จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย หรือว่าคอนโซลกลาง และที่พักแขนก็ยังเป็น Alcantara ด้วยนะ จอกลางเปลี่ยนเป็นจอ Android และ เอ็ม สาม คันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่น นิดๆ สนนราคาที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ใช้เงินออกรถเพียงล้านหน่อยๆ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย